หลังจากมือเที่ยงที่กินมาเอ็มเปรี้ยเลยนะครับ ถ้านึกถึงกล้วยทอดให้มาเจ้านี้เลยครับ กล้วยทอดหน้าน้ำทิพย์ครับ
เออโชว์หน่อยไม่ชอบค่ะ
นี่คือกล้วยทอดก้องปลาแดงนะครับ อยู่ตรงข้ามน้ำทิพย์นะครับ นี่คือร้านกล้วยทอดก้องปลาแดงนะครับ หรือว่าบางคนจะเรียกว่าปลาไฟนะครับ ที่เรียกว่าปลาไฟนะครับเพราะว่าแกมีไฟอยู่กลางเกม <laughs> นี่ครับ กล้วยทอดของแกนะครับ อันชิ้นๆนะครับข้าวสวย ป้าแดงนะครับขายกล้วยทอดตรงนี้มานานเป็นสิบสิบปีเลยนะครับ อ่าขายอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โดยสูตรของพิเศษของป้าแดงนะครับกล้วยทอดของแกนี่ขาวสวยนะครับแต่ละชิ้นน่ากิน กล้วยทอดของป้าแดงนะครับอยู่ตรงข้ามซอยตรงข้ามวัดชนะหรือว่า ตรงข้ามน้ำทิพย์นะครับ กล้วยทอดป้าแดงครับ